สอบดูก็คือมีเรื่องขออนุญาตไปขออนุญาตปลูกสร้างอาคาร
มีมีอยู่ใช่ไหมฮะ
มีอยู่ครับผมให้เจ้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้ว
แต่แต่แต่ตอนขออนุญาตขออนุญาตเป็นอะไรไม่ไม่ไม่ทราบ
เอ่อขออนุญาตปลูกสร้างอาคารเอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาคาร
อันนี้ก็เป็น
เอ่อ
เดี๋ยวต้องโดนนักข่าว
ก็ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
นะ
ครับก็ก็ต้องไปว่ากันตรงนั้น
ครับ
เนี่ยนะฮะหรือสามเล็บเอ่อสามเล็บห้านะฮะแต่เนี้ยนะฮะเอ่อด้วยความที่สถานบริการเขากำหนดต้องเป็นโซนนิ่ง
อืม
นะฮะโซนนิ่งจะต้องมี
อันนี้อันนี้นอกเขตโซน
อ่าพอนอกเขตโซนนิ่งนะครับอ่า
จดไม่ได้
ผู้ประกอบการก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับก็จะถึงเวลามาขออนุญาตแต่ตรงนี้เป็นเขตควบคุมอาคารตามกฎหมายควบคุมอาคาร
เนี่ยก็ทุกครั้งก็จะเข้ามาเตือนเข้ามาห้ามปราม ครั้งสุดท้ายก็แนะนำ
ทางขวางที่ถ่ายทางขวาง
แนะนำให้เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเนี่ย หาวิธีจูนเสียงให้อย่าให้ได้รับผลกระทบ เอ่อขออนุญาตได้ได้เท่าที่เทศบาลได้ตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ เอ่อก็เป็นกลุ่มของ กิจการร้านอาหารเอ่อทั้งกลุ่มนะฮะส่วนอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยเอ่อเกิดเหตุประมาณตีสองเศษนะก็เป็นช่วงที่ใกล้จะเลิกละมีคนเหลืออยู่จำนวนไม่มากนะในในส่วนของเรื่องใบอนุญาต เอ่อทางเทศบาลได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็พบว่าได้มีการขออนุญาตเอาไว้นะครับเป็นเป็นร้านอาหารนะครับซึ่งเอ่อก็คิดว่าคงเป็นส่วนที่ทางเทศบาลเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการโดยตรง นะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของทางอำเภอกับทางตำรวจมาตรวจสอบไปนะฮะ เอ่อคราวนี้มันก็มีเรื่องอาจจะมีเรื่องเอ่อนิดนึงตรงที่ เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะก็อยู่ที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานนะว่าพิสูจน์ว่า ร้านอาหารในลักษณะเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรนะเอ่อที่พูดถึงเมื่อสักครู่ครับก็คือเรื่องขอใบอนุญาตปลูกสร้าง ได้ขอไว้ตามแบบแปลนที่ถืออยู่ฮะเพราะพอเกิดเหตุทางเราก็พยายามเอ่อตรวจสอบหาหลักฐานอะไรต่างๆที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับเกิดเหตุครั้งนี้ นะแล้วคิดว่า ในส่วนของโครงสร้างอาคารอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นจุด เป็นจุดที่จะทำให้เกิดเพลิงไหม้ นะเอ่อเท่าที่เท่าที่เอ่อได้รับรายงานมาเนี่ยมันจะเกิดจากเครื่องแอร์ระเบิดหรือเครื่องทำความเย็นระเบิด นะก็เลยทำให้เกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เนื่องจากผนุผนังภายในอาคารเนี่ยบุด้วยฉนวนอะไรต่างๆเยอะคือกันเสียงเพราะว่าที่นี่ก็พยายามจะอะไรอะลดเสียงไม่ให้ไปกระทบกับพี่น้องที่อยู่รอบๆบริเวณนี้
ชุดใหญ่มาเลยไหม
อ๋ออันนี้อันนี้
อันนี้หนูเป็น ทีมงานหนูเป็นร้อยเวร
ได้เพราะว่าเดี๋ยวรอชุดใหญ่ทีเดียวไหมหรือยังไง
เอ่อแล้วแต่ค่ะเห็นว่าท่านผู้บัญชาการท่านจะมา
ใช่ใช่ใช่
ก็แล้วแล้วแต่ท่านผู้
จริงๆไม่น่ายากนะเดียวเนาะ
เขียนแมสก่อนนะ
ไม่ไปแล้วก็พอ
ใส่แมสที่แนะนำใส่แมสก่อน
พอพอแบบกระจกเข้าไปมันเป็นกระจกอะแล้วก็ นั่นเลย
มาเปิดเพลงอยู่ที่เนี่ยคือช่วงหลาย ๆ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนได้กลิ่นได้กลิ่นเหมือนพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันแบบมีกลิ่นเหมือนมันจะไหม้ แล้ว ทีเนี้ยด้วยความที่เราก็คือ เปิดเพลงแล้วด้วยความที่ มันมีมันมีมันมี smoke อะครับซึ่ง smoke อะมันจะพ่นควันออกมาซึ่งบางทีเราก็ไม่เห็นว่าควันเนี่ยมันจะออกมาจากส่วนไหนของของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในพวกจอ แอล อี ดี พวกลำโพงพวกระบบเครื่องเสียงอะไรเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันมันเริ่มได้กลิ่นแล้วพอทีเนี้ยคือเมื่อเมื่อวันอังคารอ่ะผมไม่ได้มา เสร็จแล้วผมก็มาเมื่อเป็นเมื่อเมื่อเมื่อคืนก่อนเป็นคืนวันพุธ ก็ ผมเปิดเบรกแรกซึ่งเบรกแรกมันเปิดตอนเที่ยงคือห้าทุ่มครึ่ง เลิกตอนเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็จะมีวงดนตรีสดมาเล่นต่อผมแล้วผมก็กลับแต่พอมาเมื่อคืนอ่ะ ผมก็มาเปิดเบรกแรกแล้วผมต้องรอเปิดเบรกเบรกสองด้วย แล้วทุกทีเวลาผมปวดปวดฉี่ผมเปิดเพลงเสร็จแล้วผมปวดฉี่เบรกแรกเนี่ยผมก็จะไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ข้างในแต่เมื่อคืนไม่รู้ว่าอะไรมันโดนใจให้ผมอ่ะออกมาฉี่ห้องน้ำด้านนอก แล้วหลังจากผมฉี่เสร็จผมเดินกลับเข้าไปนั่งโซฟาตรงนั้นนะครับไม่ถึงสองนาที ก็มีพี่คนนึงเป็นเหมือนกัปตันนะครับวิ่งออกมาวิ่ง